เขาไม่ค่อยชอบน้ำสักเท่าไหร่นะคะ ดูสิคะ สวยงามมาก ดูความน่ารักเขานะคะแฟนคลับ วันนี้น้องเหมียวดำนำโชคกับน้องเหมียวโชคดี ทักทายกันแล้วค่ะ เห็นไหมคะ จะดึงผ้าห่มลงมานั่นน่ะ นั่นคนที่อยู่ในผ้าห่มนั้นคือน้องเหมียวโชคดี หันหลังให้เราคือน้องเหมียวนำโชค อืม ชวนพี่เขาเล่นเหรอลูก อ่ะชวนพี่นำโชคเล่นสิ เรามาเล่นผ้าด้วยกันไหมครับพี่นำโชค นั่นนั่นเห็นไหม เห็นไหม พี่นำโชคโมโหเลย พี่นำโชคโมโหเลยน่ะ จามฟิตฟิตเลย <laughs> โดนตา โชคดี โชคดีโดนตาเลย ฮึ <laughs> เรามาดูน้องโชคดี ดูสิคะเขาลืมตาข้างหนึ่ง <laughs> โอ้ตลกขำจังเลย ตกใจน้องพี่นำโชคตบตาเลยเหลือข้างเดียว <laughs> ดูเขาหลับตาข้างหนึ่งเขาเจ็บตาเลยแฟนคลับ ดูดูดูยังไม่ยอมนะยังจะไปหยอกพี่เขาอีก ผมรักพี่นำโชคครับ พี่นำโชคจะตีผมยังไงผมก็ยอมครับ ผมรักพี่นำโชค พี่นำโชคหันหลังมาอีกแล้ว พี่นำโชคอย่าตีน้องนะลูกอย่าตีน้องอย่ากัดน้องนะ ผมรำคาญครับ หลบดีกว่าแล้วหลบดีกว่า น้องโชคดีหลบดีกว่าผมน้อยใจแล้วครับ ผมน้อยใจพี่นำโชคแล้วครับไม่คุยด้วยแล้ว ต่างคนต่างอยู่เลย ผมเจ็บเลยครับน้ำตาไหลเลยครับไหนดูสิลูก ไหนแม่กุ้งดูสิไหนแม่กุ้งดูสิลูกอุ้ยน้ำตาไหลเลยอู้โอ้ยเนาะอืม โอ้ยน้ำตาไหลเลยค่ะแฟนคลับเห็นไหมคะ น้ำตาไหลเลย โอ้ย น้ำตาผมไหลเลยครับผมเจ็บตาเลยครับ โอ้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 มานี่มาลูกมาโอ้ย น้ำตาไหลเลยค่ะแฟนคลับไหนดูสิให้แฟนคลับดูสิลูก ไหนดูสิ ไหนดูโอ้น้ำตาไหลเลย น้ำตาไหลเลย หืม พี่นำโชคพี่นำโชคทำน้องเจ็บเลยหืม หืมผมเจ็บตาเลยครับน้ำตาผมไหลเลยครับ นาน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 พี่นำโชคหงุดหงิดแล้ว พี่นำโชคหงุดหงิด น้องโชคดีน้ำตาไหลเลยไหนดิไหนแม่กุ้งดูดูน้ำตาหนูสิลูก โอ้ เดี๋ยวแม่กุ้งเปิดประตูให้เดี๋ยวแม่กุ้งเปิดประตูให้หนูนะลูกนะ อ่ะอ่ะเปิดประตูให้ อ้าวไปเลยลูกไปเลยไหนนี่คะ เออไปละไหนดูสิลูกไหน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 ดูน้องโชคดีสิไหนมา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  โอ้ยน้ำตาไหลเลย ไหนดูสิลูกอืมจะไปทำไมล่ะ จะไปทำไม หืมเราไปแล้วพี่กุ้งปิดผ้าม่านแล้ว ผมเจ็บตาเลยครับ เปิดประตูเป็นหรือเปล่า ผมอยากไปข้างนอกครับแม่กุ้งอ่ะโอเคโอเค อ่ะอ่ะเนี่ยแม่กุ้งเปิดให้หนู อ่ะน้ำไปแม่กุ้งดูดูตาหนูแป๊บนึงเลยดิไหนในตาหนูเป็นยังไงลูก นี่นี่นี่ตาข้างเนี้ยเจ็บหนักเลยนี่ อืมโอ้ ผมจะกลับก่อนนะครับ บ๊ายบายครับ